เห็นมันโดดข้ามหัวกันไปนี่ก็ยิงยิงนอกวงก็ยิงยังไงวะก็ตายอยู่แล้ว
เออ จะให้ยิงยังไงเลยเลือดยังไม่ได้อันนี้เลยเดี๋ยวยังไม่ได้เติมเลยเดี๋ยว
เพื่อนไม่ช่วยยังไง
กำลังมากำลังมา
No need to thank me. Just remember that I saved your life and you owe me for all eternity. Simple as that. Little kid.
หลบเข้ามุมก่อนมุมอับ อับปรี
ไป
เอ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น อยู่บ้านนู่น นั่นไงกูว่าละ เอาคนละตี้กันเหรอ
ตัวตีกัน
เอาชิบหายเอาเข้ามุมอับแล้วออกไม่ได้ เหี้ยเข้ามุมอับแล้วออกไม่ได้ อับปีจริงมุมนี้แล้วกล่องใครมาพังอีก
กูไม่รู้ไง
ดูดิออกไม่ได้เว้ย
ไอ้แกอยู่ตรงนั้นแหละแกอยู่ตรงนั้นแหละแกอยู่ตรงนั้นแหละ
ลุกขึ้นไม่ได้
แกต้องเห็นสภาพไว้ว่าแม่งโดนล้อมหน้าล้อมหลังเว้ย
ไม่เข้ามุมอับอับปีจริง
อับมุมอับ